ผมดูบังไปด้วยทำกิจกรรมที่ชอบไปด้วยเพลินมากครับ
หรอ ได้ จริงเหรอขอบคุณมาก
ชักว่าว
ไลกูไอ้สัตว์ไลกูให้มึงสนุกไม่ใช่ให้มึงมาชักว่าวล่าสุดมันเอาไลกูไปชักว่าวแล้วค่ะจะบ้าตายแล้วค่ะอีเหี้ยบอกแล้วนะแม่ให้มันทะลุหัวโล้น <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพ่อมึงเถอะยิงหัวกูแล้วเหรอทะลุหัวโล้นดูคำพูดมันไปทุกคนโอเคเราจะไปหา ไอตัวนี้นะฮะอีธานกันลุยกันต่อตอนนี้เป็นอีโลเลยสัตว์จากอีบังเป็นอีโลเลยสัตว์ขอพรหน่อยครับขอให้น้องไอสัตว์กูไม่ใช่พระขอให้มึงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับล่าสุดขอพรกับกูได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยเราต้องระวังทุกมุมนะทุกคนอะไรอะ Let's play เล่นเลยเหรอเฮ้ยเชี่ยมแต่มันเอาอะไรมาสาดเต็มไปหมดเลยนะมึง เฮ้ยมันดูน่ากลัวจังเลยเว้ยเฮ้ยอะไรอะให้เราดูอะไรอะกด F เพื่ออะไรอะเฮ้ยไอ้นี่นี่ไอตัวที่มันขโมย อีบังว่าไงครับอะไรอะดูนี่ฉันมีอะไรแกดูใช่ไหมลูกกอกเหรอโอ้ยโจอี้อยากได้ลูกกอกมึงเอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะทำอะไรอะทุกคนมันจะถอดนิ้วตัวเองเหรอ เฮ้ยมันเป็นโรคจิตปะเนี่ยมันเหมือนเป็นคนบ้ามันด้วงเล็บโอ้พี่มันถอดเล็บตัวเองโชว์กูเลยอะไออีบังอีบังเองวันนี้เป็นอีโรไอสัตว์ทำเซรุ่มต้องฆ่าศพไว้ไปก่อนอ๋อนี่คือบังต้องออกไปทำเซรุ่มไว้ทุกคนครับ เฮ้ยเชี่ยมันบ้ามันอันตรายเว้ยมึงเฮ้ยอันตรายมากเลยนะมันเหมือนโรคจิตอะทุกคนโอ้โหแล้วมึงดูดิโอเค เฮ้ยเฮียแล้วเราปลดได้ไหมปลดไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้โหเฮีย โอเคออกมาได้แล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งวางกับดักว่ะโอ้โหมีอีกอีบ้า โอ้ยรอดไม่ได้เจมอย่าอิน <laughs> ต้องอินสิครับเล่นเกมครับโอ้โหมันวางไว้ข้างหน้าเลยวะทุกคนโอ้แล้วมันประดิษฐ์อะไรเลอะเทอะไปหมดเลยมึงมันมีอะไรอีกไหมอะเราต้องระวังดีๆนะทุกคนอะไรเนี่ยโอ้มีตรงนี้อีกเหรอโอ้ยโอ้โห อันเดียวไม่พอไอ้สัตว์แล้วถ้ากูยิงมันปลดได้ไหมถ้ากูยิงทิ้งมันจะระเบิดไหมวะ เฮ้ยระเบิดระเบิดโอเคเราปลดอย่างนี้ได้โอเค เฮ้ยเราสามารถยิงกับดักได้เว้ย เฮ้ยเปิด มึงว่ามันจะมีระเบิดปะลองยิงกล่อง ไม่มีอะไรเฮีย เฮ้ยกูว่าได้เชียวไอสัตว์แม่งชอบวางกับดักไอ้เฮียนี่หวังว่าหลวงพี่จะไม่โดนระเบิด <laughs> เกือบไปแล้วไอ้สัตว์โอเคแปลว่าเราอย่าไปเก็บของมั่วซั่วนะโอ้โหเฮียโอ้เฮียแม่งกี่อันวะนั่นอ่ะโอ้ยสัตว์กูเข้าไม่ได้นะเนี่ยต้องยิงกับดักทิ้งไว้ทุกคนเรียบร้อยปลดกับดักหมดแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกูว่าไอสัตว์ประตูเฮียนี่อันตรายว่ะภาคนี้ตามหาวิใช่หรอพ่อมึงเถอะแต่ดูใช้คำพูดตามหาวิอีเหี้ยรหัสผ่านใช่ไหม0814เฮ้ยมันบอกขนาดนี้เลยวะ0621ไอสัตว์นี่ควรตีน0514เฮียเนี่ยกูเชื่ออันสุดท้ายว่ะมันชอบบอกอันสุดท้าย0514ว่ามั่นใจต้องเป็นอันสุดท้าย ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> โอ้ยสัตว์ต้องตั้งดีเลยขนาดนี้กูไม่ตายหรอกไอ้ควาย ครับ
บังกินข้าวยังครับ
ยังเลยครับหิวเหมือนกันน้องพระไม่ฉันมื้อเย็น <laughs> น้องพระไม่ฉันมื้อเย็นน้องพ่อมึงเจอไอ้สัตว์ไม่ใช่พระครับมันมีประตูลับด้วยเราต้องไปหารหัสไว้ทุกคนเราต้องระวังกับดักด้วยนะทุกคนไม่ไว้ใจเฮียเนี้ยกูว่าตายแน่ เฮ้ยระเบิดจริงด้วยว่ะคน ครับ
บังกินข้าวยังครับ
มันยังไม่กินเลยน้องก็อยากไอสัตว์กินได้กินได้ครับยังไม่กินเลยบังไม่บวชเป็นพระเหรอครับน้องกูไม่ได้เป็นพระไอสัตว์ โอ้แล้วไอ้นี่ล่ะ อ๋อไม่มีระเบิดนี่แล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนมีระเบิดไม่มีระเบิดวะเลยครับผมจะเรียกบังว่าอาตมาพ่อมึงเถอะน้องไม่ใช่อาตมาครับเฮ้ยมันมีเส้นได้นี่ทุกคนแล้วมันปลดตรงไหนวะเนี่ยอยู่ข้างในวะ เออ เฮ้ยพามึงเถอะพามึงเถอะโอ้ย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 เอียเอียเอีย เย็ดแม่ เย็ดแม่ เย็ดแม่โอ้โหเล่นงี้เลยเฮียกูนึกว่ามาจากข้างหน้า ครับ
บังกินข้าวยังครับ
ก็บอกว่ายังไม่กินทีเฮียน้องกูจะตายโหงอยู่แล้วเมื่อกี้มึงไม่เห็นอะไรไอ้สัตว์กูตกใจมากเลยนะมึงแล้วในเนี้ยเฮียกูเข้ามาเอาแค่นี้หรอเฮ้ยอะไรข้างล่างเนี่ยเพื่อความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ ไอ้สัตว์เราจะเก่งขึ้นไว้ทุกคนส่วนไล่ผีสิงใช่ครับพี่มันจะไปไม่ได้ไอ้เฮียโอ้ยเลือดเยอะขึ้นทุกคนแต่บางแข็งแกร่งเร็วทุกคนมันเงียบแปลกๆว่ะทุกคนเฮ้ยไม่มีเสียงอยู่ทางขวาว่าแล้วเชียว เออสะใจเว้ยมาเลยโอ้มาเยอะว่ะเราเอาปืนระเบิดไหม เผากันได้หมดเลยเฮ้ยมันยังไม่ตายหรอเฮ้ยเกินไป เฮ้ยเอาตัวเดินได้หรอ โอ้โห มาดิกูกัน รอ บางอยากเก็บลูกซองไว้อะบางไม่รู้ว่าอนาคตเราต้องเจออะไรอีกเยอะเข้ามา โอเคมันถึงอะปืนไฟยังไม่ตายเลยอาตมาไม่กลัวบาปเหรอบาปพ่อมึงเถอะน้องไอ้เหี้ยสับประหลาดไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงให้กูนั่งสวนละสวนให้มันไหมล่ะไอ้สัตว์มันถือไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้สักอย่างจะควาดกูตายโหงอยู่เนี่ย ครับ
ท่านแน่ไม่ได้ดูมา2 วันหนีไปบวชมาเรอยูโมทนาบุญนะครับทิดแย้มวัดไร่ขิงโกงเงินอิ่มไหม
ลา น้องน้อง น้องโกงอยู่หินพ่อมึงเถอะไม่ใช่ทิดแย้มครับ BangJame เองน้อง
บังกินข้าวยังครับ
ไอสัตว์นี่น้องกูกินแล้วครับเอ้ยยังไม่กินทีไอ้เหี้ยโอ๊ยเหี้ยสมองกูเออแล้วน้องยังไม่กินทีครับมึงก็จะถามอยู่ได้ไอ้เหี้ยไอสัตว์เดี๋ยวกูเอาไม้แดกตรงนี้เลยไหมไอ้เหี้ยพี่กล่องห้องเซฟโอ้ยได้ลูกซองด้วยโอ้มีลูกซองเยอะมาก
สรุปกินแล้วหรือยังไม่กิน
ยังไม่กินครับน้องกูพูดผิดกูเออแดกไอ้เหี้ยกูไม่ใช่มูสาน้องห้ามมูสาครับ
หลวงพี่ฉันเพนได้เหรอครับแล้วมาสตรีมแบบนี้ไม่ผิดวินัยสงฆ์เหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทิดแย้มวัดไรขิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาป
น้องไม่ใช่หลวงพี่ ไอ้สัส อะไรล่ะ น้อง บาปพ่อไม่มูสาแต่มูสง ไอ้สัตว์นี่มูสงไอ้เหี้ย มุดกุฏิไม่ได้ไอ้สัตว์เล่นคอมเจ้า ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เหี้ยจัดเลยนะมึงไอ้สัตว์เล่นคอมเจ้าวาดไม่ใช่ครับให้กูโกนครับ
มึงฆ่ามันตายแล้วมึงแผ่เมตตาให้มันเดี๋ยวนี้เลยบาปหนาฆ่าสัตว์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเขตอภัยทานห้ามฆ่าสัตว์
ทำไมอ่ะ พี่ ไอ้สัตว์ไม่มีจะฆ่าสัตว์มันจะฆ่ากูแล้วนะพี่
โอเคครับ
ครับผม อันนี้ก็โอเคครับโอเคได้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเฮ้ยบางไม่รู้ว่ามันจะมีกับดักจากมุมไหนเฮ้ยนี่ไงเห็นไหมเห็นสายที่มันโยงหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหระเบิดจริงด้วยเนี่ยที่กล่องเนี่ย โอ้ของระวังว่ะทุกคนว่ามันมีอะไรโยงโยงมาตรงนี้อีกแล้วว่ะเฮ้ยมันมีลิฟต์ว่ะทุกคนแล้วบางจะไปตรงนี้ยังไงอะ ครับ
หลวงพี่ส่งประทับกับการ์ดจอจานออ่าง 4060 สุดแรงและเสริมด้วยบาร์มีแรม
โอ้โห
32 ที่เก็บบุญด้วย
บาร์บี้นะ32
SSD 1 เทราไบต์
ไอ้สัตว์ น้องบาปบาปอีเหี้ยเล่นไม่รู้บาปเลยนะฮะส่งประทับด้วย4060นะน้องมึงน่าจะลืม CPU อีสานแต่เราได้นี่ครับ
ตกลงบังกินข้าวยังเอาให้แน่
ยังไม่ไอสัตว์เฮ้ยกูจะพูดกินแล้วยังไม่กินเลยครับตอนนี้เราต้องโดดไปฝั่งนี้ไว้ทุกคนโดดลงเลยฮึบโอเคหวังว่าจะปลอดภัยไม่มีซอมบี้จริงหรอจะปล่อยให้เราเดินโง่ๆจริงหรอบางต้องเดินระแวงนิดนึงนะบางไม่รู้ว่ากับดักอยู่ตรงไหนแบตเตอรี่เราต้องหาแบตเตอรี่ไว้ทุกคนงบไม่ถึงเล่นคอมเจ้าอาวาสไปก่อนโอ้ยสัตว์ใช้คำพูด ไอ้เหี้ยบาปไอ้สัตว์เขาเปลี่ยนเป็นกระสุน high power ทิ้งไว้ดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวดำๆไอ้เฉาก๊วยเรายิงไม่ตายเว้ยโอ้มันมีไฟเราต้องใช้เครื่องปั่นไฟน่าจะดึงลิฟต์ลงมาใช่ปะเฮ้ยนี่ไงโอ้มันตั้งให้อย่างนี้เลยแล้วหมดแล้วเฮ้ยครับ
บังก็มีทุกอย่างแหละมีนู้นมีนี้มีนั้น
ใช่ไหม มีใช่มีนู้นมีนี่มีนั่นแต่อะไรล่ะ
แต่ มึงไม่มีผมอัดโลนซ่าภาคใต้
<laughs> ลงซาภาคใต้นะ ไอสัตว์มาถึงบ้านเกิดกูด้วยครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดถึงใจยิ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตนี้เพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอมไม่ชอบสาวจีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยอมประสาทแดกเพื่อเธอ
โอ้ยคิดเหมือนกัน เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ยอมประสาทแดกเพื่อมันนะเฮียกูว่าประสาทแดกเหมือนกันเฮ้ยมันจะให้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเกมมันหลอกกูมาหลายรอบแล้วนะบางใส่แล้วมันต้องมีตัวเหี้ยอะไรมาแน่นอนเลยทุกคนโอเค เรายิงปืนไฟแล้วก็เนี่ย เฮ้ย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  อะไรอ่ะเฮ้ยมันไม่ครับ
บังกินข้าวยังครับ
ยังไม่กินยังไม่กินครับไอสัตว์กูต้องมานั่งอะไรอ่ะสุภาพสตรีสุภาพบุรุษอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้เหี้ยยิงไปก่อนเฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันอ้วกได้โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บยิงมันยิงมันเจ็บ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 ไอสัตว์กูเผาแม่งอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยเอ้ยมันตายแล้วเหรอ เอามันก็ไม่ได้เก่งนี่ มาดิสัตว์ มาดิสัตว์โอ้ยมันไม่ตายบังว่าปืนไฟแม่งได้ผลว่าทุกคนไอสัตว์แต่แดกปืนไฟกูมากเลยนะเม็ดสุดท้ายแล้วเม็ดสุดท้ายเลยสัตว์มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ เฮ้ยตายไหม โอเค ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเฮ้ย ครั้งแรกที่กูแบบกูรู้สึกว่ากูมี power มึงเห็นไหม part ที่แล้วกูสู้กับบอสกว่าจะตายห่า ครับ
Overacting จัดพระวัดนี้ช่วงนี้ทำกลัวเป็นเพราะมึงทำบาปไงฉันเพนไม่พอทำผิดวินัยสงฆ์อีก
ไม่ใช่ครับ น้องไม่ใช่กูไม่ได้บวชครับไม่ได้อยู่วัดไอสัตว์อีเหี้ยนี่ครับ
เอไอนั้นหายเอไอนี้หายเอ
โอ้ ใช่ไหมอะไรหายวะเอ๊ะ
เอ เอผมก็หายฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก็ยาวเนอะ
มึงดูดิเหี้ยเล่นแต่กูไอสัตว์แป้งก้อนในหัวกูไอเด็กเปรตสามภาษานี่เหี้ยลบหัวกูไอสัตว์อันตรายอันตรายเราอย่าวางการ์ดไว้ทุกคนเหี้ยเอ้ยมันยังมีข้างหลังอีกหรอมันสู้บอสพอแล้วมั้งกูสู้บอสแล้วนะอันตรายมากเว้ยทุกคนพอหลังๆมันเริ่มโหดกับกูแล้วอะแต่แบบบอสนี้เราแบบเราเตรียมตัวดีไว้ทุกคนเฮ้ยอะไรอ่ะมันจะมาออกมากัดคอเราเปล่าวะเฮ้ยแต่เกมนี้เกมมัน Resident Evil ในเกมซอมบี้นี่เรายังไม่เจอซอมบี้เลยอ่ะเราเจอแต่เฉาก๊วยอย่างเดียวเลยอ่ะเฮ้ยมึงตายยังเนี่ยพอตายแล้วตายแล้วดูท่านจะตายแล้วผมครับ
-5,000 วินโกนหัว-10,000 วินโกนหมอย-50,000 วินตัดจูเนอะไม่ต้องผูกพันหรอกนะบัง
น้อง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  น้องไอสัตว์ลบพ่อมึงเถอะอีอันนี้จะตัดจูและไอสัตว์ไม่ได้ครับไม่ได้ครับบางก็อยากใช้งานครับอะไรอ่ะไปดูซิ1408 1408ทุกคนจำไว้นะอีกูถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวกูจำไม่ได้ที่กูชอบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเล่นไปเล่นมากูลืมครับ
บังกินข้าวยังครับ
กล้ากินโอ้ไม่ใช่เหี้ยกูยังไม่กินทีสัตว์มึงก็จะถามมีเช็คหัวสมองกูจะเหี้ยอะไรล่ะน้องจำไม่ได้ครับกิน กูยังไม่กินทีฮะกูแดกแล้วไอ้เหี้ยวันนี้มันถามกูแดกข้าวหรือยังแดกข้าวหรือยังนายไปทางไหนอ่ะเฮ้ยมันมีอะไรอ่ะกดแล้วจะมีบันไดหรอเดี๋ยวกดดิ ตุ๊ด มันจะ ปอ มาอยู่ข้างบนแล้วลงมาตรงนี้นะโอเคมีกระสุน high power ครับ
โกนหมอยโดเท่าไหร่
น้องมันไม่มีโกนหมอยครับมันอุบาทครับไอสัตว์ให้พ่อมึงโดเถอะ
โบจะเอาให้โลนเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมร่างกายที่ไร้ขนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสะอาด
โอ้โห โอ้ยสัตว์ใช้ว่าสะอาดนะมึง
ผมชื่อเนครับ ไม่ใช่นายอยากให้บังเรียกให้ถูกครับ
อ้าวสวัสดีน้องเน ได้ครับโทษทีพวกกูโง่ภาษาอังกฤษ
ว่าแต่บังกินข้าวยังครับ
มึงไม่จบกับไอ้ข้าวกูนะไอ้เนไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวรหัสคืออะไรวะพี่1408ใช่ปะโอเค188พ่อมึงเถอะไอ้สัตว์1408โอเคได้โอเคไปค่ะ โยเพื่อนนี่เป็นการทดสอบทักษะนะฉะนั้นห้ามโกงของแม่งที่แกพกมาเก็บให้หมดเพราะมันต้องเก็บของวะทุกคนสะเก็ดปืนกระเด็นเหรอไปทั้งหัว <laughs> พ่อมึงเถอะสะเก็ดปืนเหี้ยอะไรไปทั้งหัวกูไอ้สัตว์โอเคแปลว่าเราต้องเก็บของทั้งหมดดิเราต้องเก็บหมดเลยเหรอเข้าได้เหรอโอเคหมดแล้วเฮ้ยมันเปิดเลยเฮ้ยไอ้สัตว์กระบอกหนูวะ เอากูโกงไอ้เหี้ย